ช่วงนิทานธรรมกับท่านว.วชิรเมธี สนับสนุนโดยบริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย
โอ้โหวันนี้ขยันนะอัน นึกยังไงเนี่ยลูก
คือผมติววิชานี้มากๆเลยนะครับ ขยันมากกับวิชานี้ แต่เกรดออกมาไม่ดีเลยนะครับ เริ่มท้อแล้วครับพระอาจารย์
โอ้ยเดี๋ยวฟังนิทานดีกว่าไหมจะได้หายท้อเอาสักเรื่องไหม นะ มีอยู่เรื่องหนึ่งนะลูกนะ พระพุทธเจ้าของเราตอนนั้นเนี่ยยังเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์นะลูกนะ พระองค์นี่เป็นหัวหน้าของนายกองเกวียน นำเกวียนไปค้าขายยังต่างประเทศตั้ง500เล่ม แล้วอยู่มาวันหนึ่งนี่ขบวนกองเกวียนเนี่ยก็มาหยุดอยู่กลางทะเลทราย ขาดอาหารและขาดน้ำ พระโพธิสัตว์ก็เลยสั่งลูกน้องบอกว่าเนี่ยพากันขุดดูสิ เผื่อบางทีกลางทะเลทรายเนี่ย อาจจะมีแหล่งน้ำอยู่ก็ได้พวกลูกน้องก็แยกย้ายกันไปขุดกันอยู่เป็นวันสองวันก็ยังไม่เจอพระโพธิสัตว์เดินไปเดินไปก็ไปเจอหญ้ากอเล็กๆกอหนึ่งพระโพธิสัตว์คิดว่าเอ๊ะถ้าหญ้าอยู่ได้แสดงว่าข้างใต้ก็ต้องมีน้ำใช่ไหม ก็เลยสั่งลูกน้องให้ขุดลงไป ลูกน้องก็ขุดลงไป ก็ไปเจอหินก้อนใหญ่ขวางอยู่นะพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าพวกเธอลองเจาะหินดูสิเผื่อบางทีเนี่ยถัดจากหินลงไปอาจจะเป็นบ่อน้ำใหญ่ก็ได้ ลูกน้องก็ไม่เชื่อหรอกแต่ไหนๆพระโพธิสัตว์บอกแล้วใช่ไหมก็ลองขุดหินขุดอยู่1 วัน ในที่สุดก็ทะลุหินลงไปข้างล่างก็ไปเจอกระตาน้ำ น้ำใสไหลเย็นพุ่งทะลุออกมาทุกคนก็ดีอกดีใจก็ได้ดื่มได้อาบพากันรอดตายจากวิกฤตกลางทะเลทรายครั้งนั้นมาได้ในที่สุดฉะนั้นเวลาอันเจออุปสรรคนะให้นึกเหมือนพระโพธิสัตว์นะลูกนะ เบื้องหลังอุปสรรคอาจจะหมายถึงความสำเร็จที่กำลังรอเราอยู่ก็เป็นได้ฉะนั้นอย่างวันนี้อันอ่านหนังสือไปวันนี้เราไม่สนุกไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรอ่านไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจสักวันหนึ่งเราก็ต้องเอาชนะจนได้เหมือนพระโพธิสัตว์
ผมว่าการเจาะหินนะมันยากกว่าที่ต้องมานั่งสอบอีกนะครับ งั้นต่อไปนี้ผมจะตั้งใจและไม่ท้อแล้วครับ
เอาจริงๆนะลูกนะงานพระอาจารย์ไม่กวนละนะ